งานนี้ทำเอาชาวเน็ตหลุดโฟกัสกันหนักมากเลยทีเดียวค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองนักร้องหมอลำซิ่งชื่อดังนะคะที่ล่าสุดค่ะคุณผู้ชมเมื่อวานที่ผ่านมานี้เนี่ยเจ้าตัวนะคะก็ได้มีการควงหนุ่มซันวงศธรออกรายการคุยแซ่บโชว์เพื่อเคลียร์ถึงประเด็นต่างๆนั่นเองค่ะคุณผู้ชมคะซึ่งก็รวมไปถึงประเด็นปมดราม่าค่ะว่าท้องก่อนแต่งหรือเปล่านะคะซึ่งก่อนหน้านี้เองค่ะคุณผู้ชมก็มีข่าวลือนะคะหลังจากที่หนุ่มซันวงศธรนั้นได้มีการคุกเข่าเซอร์ไพรส์ขอสาวแพรวพราวแสงทองแต่งงานก็เกิดข่าวลือขึ้นมานะคะว่าสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยท้องได้ห้าสัปดาห์แล้วนั่นเองซึ่งก่อนหน้านี้นะคะทางด้านของแพรวพราวก็ได้มีการออกมายืนยันแล้วล่ะค่ะบอกว่าล่าสุดเนี่ยข่าวลือท้องห้าสัปดาห์ถ้าเป็นเช่นนั้นเนี่ยก็น่าจะเป็นข่าวดีขอบคุณที่ใส่ใจถ้าท้องเนี่ยจะรีบบอกทันทีเลยนะตาเองเพราะแฟนและปู่ย่าเนี่ยอยากมีอยู่แล้วงือแต่ว่าใดๆค่ะคุณผู้ชมค่ะงานนี้นะคะพอสาวแพรวพราวแสงทองเนี่ยได้มีการออกรายการคุยแซ่บโชว์เท่านั้นแหละค่ะก็ทำเอาชาวเน็ตกลับหลุดโฟกัสไปที่ท้องของสาวแพรวพราวแสงทองนะคะโดยในครั้งนี้เองค่ะคุณผู้ชมเธอก็มาในชุดเดรสสีขาวที่ดูสวยเอามากๆนะคะคุณผู้ชมแต่ว่างานนี้เนี่ยก็ทำเอาชาวเน็ตกลับหลุดโฟกัสไปที่หน้าท้องของเธอจนได้แหละค่ะคุณผู้ชมคะบางก็บอกนะคะว่าแว็บแรกเนี่ยคิดว่านางท้องบางคนก็คอมเมนต์นะคะบอกว่านางท้องเปล่าอ่ะบางคนนะคะก็บอกว่า costume เนี่ยแกงพอพอมากโอ้โหคุณผู้ชมงานนี้อย่าเพิ่งรีบด่วนตัดสินใจกันไปนะคะเพราะว่าใดๆแล้วเนี่ยในรายการนะคะทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองก็ได้มีการยืนยันถึงเรื่องนี้อย่างชัดเจนเลยนะคะโดยพิธีกรเนี่ยได้มีการถามค่ะว่าหลายคนเนี่ยคิดว่าท้องก่อนแต่งหรือเปล่านะคะซึ่งทางด้านของแพรวพราวแสงทองค่ะก็ตอบไปค่ะว่าถ้าท้องเนี่ยก็ไม่ปิดแน่นอนเราลูกสองแล้วไม่มีอะไรต้องมาปิดเรื่องนี้นะคะเพราะฉะนั้นเนี่ยคือไม่ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ส่วนเรื่องของที่หลายๆคนเนี่ยอยากรู้นะคะว่าคบกัน เจ็ดแปด เดือนแล้วเนี่ยแต่งงานเลยมันเร็วไปไหมทางด้านของซันวงศธรก็ตอบค่ะว่าเร็วมากเลยซันมองว่าชีวิตคู่เนี่ยมันอยู่ที่เราคุยกันมากกว่าจะตอนไหนเมื่อไหร่สุดท้ายแล้วเนี่ยผมก็ขอแต่งงานอยู่ดีเราขอแต่งงานในช่วงนี้ในวัยของเราจะเร็วไปหรือเปล่าแต่ด้วยประสบการณ์เราอาจจะโตไวกว่าเพื่อนแถวบ้านเพราะด้วยเราทำงานเลยคือไม่เร็วก็ช้ามันก็ตัดสินใจนั่นเองค่ะคุณผู้ชมโอ้โหงานนี้นะคะถือเป็นอีกหนึ่งเรื่องราวเลยค่ะที่ใครหลายๆคนนะคะก็คอยจับตามองกันไม่น้อยค่ะสำหรับเรื่องราวของสาวแพรวพราวแสงทองกับหนุ่มซันวงศธรนั่นเองนะคะที่ทั้งคู่ค่ะได้มีการออกมาเคลียร์ถึงประเด็นดราม่าต่างๆนะคะเปิดใจผ่านทางรายการคุยแซ่บโชว์กันไปเป็นที่เรียบร้อยแล้วส่วนเรื่องท้องก่อนแต่งเนี่ยทางด้านของสาวแพรวพราวแสงทองก็ยืนยันแล้วนะคะว่าไม่ท้องล้านเปอร์เซ็นต์ละค่ะ